เจ้าเลยเชียงไทยเจ้าเลย
อืม
อ้าน่ะเมียว
สบายดี ได้ลูกมาแล้วจ้าสบายดี
พ่ออยู่ไหนอะ
พ่อไม่อยู่จ้าไม่มีพ่อโตมาแล้วก็ไม่มีพ่อเลย
เอ อ ตอนเมียวมีลูกแล้วพี่น้องอะ
มันมีลูกแล้ว
<laughs> จะสร้างบ่พี่น้องลูกเรา
ไปจะสร้างที่ตรงนี้ ลูกก็บ่คือพ่อบ่คือแม่ในลูกก็ได้
ลูกมันกินบ่
ยาย่า
ยายาเอ้ย
น่ะแน่แน่ในห้องน่ะ
นี่นี่สีแคปหน้าจอนี่
แน่ลูกห้องน่ะ
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออจะเป็นมันเป็นตาตีเนาะ
เห็นมัน
ออกเอาออก
เจ้าเจ้าอันนี้
โอ้ยายฮันนี่ขายเครื่องดีแล้วเนาะนี่
สบายดีพี่น้อง
ขายดีไหมหนังมันนี่
บ่ได้บ่ได้ขายดีขายเพอแต่บ่ได้อัน
อ๋อเมียนเบิดได้พี่น้องเนี่ยเนี่ย
อืม
เป็นออกกำลังแขนกำลังให้พอผ่อนคลายเครื่องดี
บ่ได้อันขายมื้อนี้บ่ได้พ่อถวย
ว้าย
อยากนอนบัดนี้บ่ได้ขายอันได้ขายของน่ะบ่อยากนอนพี่น้องเอ้ย
อ๋อเพื่อนเพิ่นก็เห็นอันมีไฟนะพี่น้องมีสวิตช์ไฟแล้วทำสิเสียบบัดนี้ ลูกชาย
ตะกี้ดึงมานุงมานั่งเนาะ
ลูกชายมันเห็นหายเนาะ
เพิ่นมาเห็นแม่ดึงมาซ้ายมานุงมานั่งไป
โอ้พี่น้องอะอันนี้ปลั๊กขางบ้านเนาะขางบ้านก็มีขางบ้านก็มี
ก็พูดมาซื้อแกนเราจะหายยังก็ไอ้หน่อยเป็นคนสแกน
โอ้พี่น้อง
มีเบิดสองข้าง
ว่าสแกนมาเล่นให้
มีอยู่สองขางก็แม่
อืมสองข้างข้างนี้
ไหวแล้วผมจะมาถ่ายคลิปเนี่ยมันมันหลอกแกกัน
เออพี่เด้พี่น้องหักหุ่งหุ่งนะพี่น้องกลางคืนนะอันใดอันนี้เจ้าของ
สบายดีพี่น้อง
ยูทูบเบอร์ช่องพอน้องหลา
ต้องพอน้องลาพี่น้องยังคือเก่า
ได้ บัญชีเพิ่นน่ะเรียบร้อยไปแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าเหลือแต่
เหลือแต่ยอดวิวพี่น้อง
หาถ่ายคลิปบัดเอาเงินบัดนี้แฮงฮอดร้อยเหรียญอยู่
โดย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเอาไปติดตามแน่
ฝากกันเบิ่งเลยพี่น้องเด้อมันเพิ่นก็เห็นมาสิปีหนึ่งเลยยังบ่ได้ฮอดร้อยเหรียญอยู่นี่
ยังยังยังพี่น้อง
ความพยายามที่ไหนความพยายามที่นั่น
สบายดีจ้ะพี่น้อง
เอาบ่เคยลูก
เอา
อ่ะ
เอา
อ่ะอุ้มเอาอ่ะ
เอาเอา
มันมีพอเลยอ่ะอุ้มเอาอืมอืม
เอา มามามาโอ้
อืม
กินดิ
ยสวัสดี
กินได้แบ่งก็กินได้คนนะอ้วนขึ้นมันไหนเนี่ยนะ
เธอไม่ต้องมาแนมหน้าฉันนะ
หมูขึ้นหมูอ้วนครับ
ไม่แนมหน้าเธอไม่ต้องมาแนมหน้าฉันนะ
ยังลูกโอ้แพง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 
เอาแบบคือเราแบบแบบนั้นเลยวะ
อ๋อถ้าผู้ชาย่
แน แพงแน่
สวัสดีครับ
ลาวเลย
ยาย่า
เธอไม่ต้องมาแนมหน้าฉัน
สวัสดีครับยาย่านะคะยาย่านะคะนี่นะ
ยาย่านะครับ
ยาย่าคนสวยนะคะ
ผู้หญิงกับผู้ชายพี่น้องเออยาย่าก็ลองผู้หญิงแล้วเนาะ
ให้ยาภาษีผู้ชาย
ยังไงอันอุตส่าห์ยังไงพี่น้องได้ทายเนาะ
เออ
บ่ได้ทายซ้ำ
เออ
บ่ได้ใส่ช้ำนะยาย่าเด้อ
ซื้อจริงยาย่าซื้อเล่นยูโกะบ่
อันนี้จะเล่นอันโยโย่
โยโย่บ่
อืมๆเนี่ยมาลูกสบายดีไหมสบายดีปะลุ
ซื้อฝรั่งมาใส่เนาะ
งซื้อยาย่าเด้อปะลุงร้านหน่อยซื้อยาย่าเด้อร้านหน่อยนี่ร้านหน่อยเป็นตาช้างนี่โอ้พ่อไก่อยากได้แล้วนี่
หน้าตาปลาคนจีนนะเอาซื้อฝรั่งได้เนาะแบ่ง
มาบ่ลุงมาบ่
อยากได้บ่นี่
มาลุงบ่
อยากได้บ่นี่
มาลุงบ่
ของไทยว่าไทยนี่
ของอ้วน
สะพอจะมีการ์ตูน
เฉพาะจะมีกระตุก
เพราะยายา
แบ่งห้องแบ่งแบ่งได้คนละติดตามแบ่งได้คนละสองตัว
ฟองแบ่งได้คนละ
แบตเพิ่นเบิดบ่นี่น่ะ
ฮะ
สบายดีบ่ลุงนั่ง
สบายดี
ไอ้แบงก์ก็เฮ็ดซ่องบ่
สบายดีเออ
เสร็จไปซื้อไว้เลยเนาะ
เห็นโลดแบ่งไว้เพิ่นจะหน่อยต้นกลัวเฮาเบิ่งไง
สบายดีป่าลุง
อืมนั่งแหม่มันนี่กินนี่พี่น้องเลย
นี่ไง สองไอ้น้องเขากันอยู่ไทยนะ
จะเอาสิจ่าย ยายเตียงเท่าไรแหละขาเมื่อนี่พี่น้องเอ้ยขากลับนี่จักยายเพิ่นสิเอาเท่าไรบ่ฮู้กันเพิ่นบ่ได้ไหลหรอก
เงินเดือนแบ่งออกจะเอานะแบ่งเนาะเอ้ยไหนแบ่งเนาะ
เดือนแบ่งออกจังเอา
อืมเงินเดือนแบงค์
จะแบ่งเฮามาธรรมดาเนาะแบ่งเนาะ
ไอ้แบงค์มีผู้ติดตามจักคนแหละแบงค์
จะคนโลกบอกหย่าไว้
จะคนเด้อ
บอกหย่าเมียวไว้
บ่ฮู้
โอ้
เจ้ามีช่องของตัวเองบ่
ชื่อซ่องยังก็ซ่องไอ้แบงค์
เป็นบทจื่อส่งเอง
อืม
นี่ลิ้นอยู่นะนี่เนี่ย
บอกได้ไหม ขายดินไปก่อนเนาะแบ่งเนาะอืม
นี่ก็จะบทจื่อ
ต้องแบ่งนะ
คลิปเดียวนั่นได้หั่น
ต้องการ์ตูนเพิ่นน่ะ
เนาะแบ่งเนาะ
ไปเนาะสิเปิดช่องอีกเนาะ
ตื่นมา เดี๋ยวได้เอา
แซ่บอยู่นี่ลูก
นะ
แซ่อยู่ลูกคอยเลยเห็นเจ้า
เอาลืมอัดละ
ไม่อยากกินหลายนมเนาะเดี๋ยวเป็นหวัด
เอากูได้อัดเหล้าข่อยคือเอากุญแจข่อยมาเออ
นี่ของจริง
ลืมเนาะ
ใหญ่กล้วย
ใจกวน
อืมอืม
อ้าวเห็นมาปากมาปวดปี
ว่าเดี๋ยวไปลองนะค่ะค่ะสวยๆใหม่นะ
อันใดอ่านน้องแตะนะ ลองแล้ว
เป็นอะไรค่ะ
ก็โอเค อยู่ได้
นี่แหละพ่อแม่เราจะหมดเป็นงาน
พอเลยมี่พอเลยลูกนี่เป็นหวัดพ่อพ่อ
เออ ไปลองมึงเฮากัน
ให้เปิดใหม่น้องเต้
ไปลองมึงเนาะยายาเนาะเฮาเนาะ
อันน้องเมียบอก
เออ งั้นเดี๋ยวเปิดให้สวย
เปิด
แล้วเห็ดผักได้
ใส่น้ำเมียวนี่
ๆ
งงได้เลย
อ๋อ บ่ไหวบ่
มัน
ไม่ห่านนั่นแหละ
มันเหนื่อยใจนะ
ทนกับอัน
หมดแล้ว
เออ
ได้หั่นนั่นในดอม
โอ้
อยากได้เด้อเฮ้ยเอา
หัก
เอา
มาเด้อ
อยู่ได้
ถ่ายดู
อืม
จับดูลูก
ซาและลี่กับซาพันกีบ
มาลงมา สวัสดีพี่น้องอ้าวตา มาลงมา มาลงมา
จะสร้างอยู่เลย
เอ้ เออข่อยเอาลูกเป็นได้พี่น้องเลย
นายสมีไปเห็นเด็กหน่อยในใส่กับบริลิงได้
อ๋อเว้นหนาบัน
ของเจ้าตัวนี้
เว้นหนาเออ
เป็นคือน้ำเจ้า
เอาพี่ลูกนะ
กล้องมันห้องไก่มันก็เฮ็ดได้เฮ็ดได้มันก็เลื่อนธรรมดาเนาะ
คือเราคือเรา คือแห้ง
ฮะ
คือแห้งเหรอจ๊ะ
คือแห้ง
คืออยู่
เอาโหลดเอาโหลด
อย่างเงี้ยว่าคือแห้ง
อืม
อันยังก็ระบาดจังหวะก่อนจังหวะยังก่อนกิน
กล้องมันเฮ็ดได้ก็ง่ายเนาะมันธรรมดาเนาะของเฮาแกงมันแหลกของเฮาของมันแกงมันเลื่อนมัน
อ๋อ อ๋อกันสั่นมันนะ
เออ
อืมธรรมดา
เลื่อนปกติไปเลยของเฮาน่ะแกงมันเลื่อนเลื่อนเลื่อนเขาแกงหัวถ่ายเขาแกงหัวนี่แป๊บแป๊บโลด
โอ้ มือกล้องวะนี่นะ
ว่า
ยากำลังโกยมานอน
นี่กล้อง
สบายดีอีกเถื่อพี่น้อง เมื่อยอุ้มแล้วยายา
คือบ่แบ้ง แบ้ง
มันเว้น
คือบ่พอจ้ะนะคืออยู่บ่นะ
เอา เอาโหลดแบงค์
เอาโยเอาผ้าแผ่นแล้วเนาะ
อืออยู่หัวงง
แม่งเอ้ย
โอ้ยเอามันจะมากินขนมน้ำแล้วเปล่านี่
อืมไปเลยแบ้ง
เออมันกินหลายเท่าน้องแล้ว
จับตัวใดก็หยาดจับตัวใดก็หยาดมันตายบ่
แคปมาจอดูลูก
อืมสีขาวนี่
เออขาวแหละ เออเป็นเด้ออ้วน
อยากได้แบ่งหายอยู่
จับตัวได้ก็หายแล้วเลยแมันบ่
อืม
น้องอยากกินมั้ง
ของคอยว่ะ
อืมงู
แม่ไว้เอ้าอย่าย่านน้องอ้าวเจ้าเขาบ่แพงแล้วบาทนี่
อืม
เขาถามมันเพื่อนถามมันถามมีอะไรยังได้น้องยังได้ยังได้ผู้หญิงยังได้ผู้หญิง
อืม
อันท่านผู้ชายบ่อยากได้มันขี้ดื้อว่าซั่น
อืม
อันถามแม่งก่อนจึงได้ผู้ชายผู้หญิงบ่อยากได้ผู้หญิงมันขี้ไห้ว่าซั่น
อืมผมปวดไข้เอาแม่
นี่แจ็คแม่นความแพงบ่จัก
อ่ะ
เดี๋ยวสิหายพวกกันบ่
นมได้ทำไม
แน่นอนสมิเจ้าขี้ไห้อยู่ค่ะขี้ไห้อยู่
เออโอ้โหแสดงว่าขี้หายแล้วโอ้โหดิ
อ้าวแสดงว่าขี้ไห้
เกิดเป็นผู้หญิงเขาท้องเกิดเป็นผู้ชายเขาก็เทย แบ่งโลกละเกิงมาเลย
ป้าเบาไก่เฮาคือขนาดพี่น้องเอ้ย
มาแป๊บเดียวได้ลูกเลย
อืม
มีอยากไปใช้เหรอ
อุ้ย
เมียเขานะ
เดี๋ยวบอกให้ลูกอุ้มกันเด้อ
เมียคนก่อนวะ
ให้ลูกอุ้มกันเด้อ
เมียคนก่อนไปใช้
เมียคนก่อนนะเอ่อ
มันคือนอนง่ายมันคือบ่ได้หาย
ตายไปจากโลกนี้แล้ว
เมียคนปัจจุบันเด้
นี่ก็นอนรับอยู่
เมียคนปัจจุบันกำลังสิตาย
เป็นหยังขาเมื่อสิถีบลงโหลดบ่ หัวใช่มีอีหยังหัวเพิ่นหัว เจ้าน่ะหัวควันแม่น่ะยามแม่ให้แล้วหัวสามีเอ้
ไม่ว่าใช่ไหมใช่ไหม
ย แผนสูงอย่างนี้
พอพอได้ลูกๆ
แต่สูงบ่
แผนสูงอีกได้
เอาเนาะอย่าๆเนาะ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 เออ
ใช่ปะ
หน่อย
แต่เป็นปุ้น
เออเพิ่นก็ว่าแหละอะไรคือมืดแท้วะ
ป้ามันแดด
มันแซงเลย
ย่า
อืมอืมนี่จ้ะย่าเอ้ย
เจ้าคือบ่เอามา
ย่าเอ้ย
คือบ่ปั๊บ
ย่าเอ้ยโทรมาอยู่บ่แม่เพิ่นนะ
โอ้มือ
เออ
เช้าแรงเช้าแรงก็พอคนน่ะ
เออ
เช้าแรงมาเพื่อนนี่โทษเที่ยง
พ่อกับแม่น่ะอยู่นำกันบ่อยู่พู้นน่ะอยู่คนละบ่อนเออ
บ่ บ่
ปล่อยตู้เลยนะคะ
พ่ออยู่กรุงเทพแม่อยู่ใช่แหละ
อืม อืมอืม
อยู่จังหวัดใด
อืมอืม
บ่
เนี่ย
อยู่กำแพงเพชรอยู่ใช่แหละประมาณนี้แหละอืมไปอยู่ไปเรื่อยๆไปเตรียมตัวถ่าแบบเขาเปิดงานน่ะนะ
มีไปเอานมมาใส่ไปมิ
วันหกร้อย
รอแป๊บจ้ะเออ
ง่าย
หกรอบ
อันโต๊ะสำโต๊ะ
แต่เห็นไหม
พอแล้ว
โต๊ะสำโต๊ะเฮาขายนี่ไร
นี่มาใส่ของเจ้านี่ขอใส่นมหน่อยเดียวนี่
ซ้ำนี้
เอ้ยบ่ได้ง่ายและโต๊ะมันมันไปขายสำโต๊ะเต็งนี่วันหกร้อยนะน้อยน้อยๆเออ
เอ้ยขายดีแท้
เอาพอแล้ว
ขายจะไม่ได้เศร้าเศร้า
บ่ได้ว่าง
ไอเฟอร์นะ
ติง
ไปใส่อะสิไปใส่เจ้าซื้อหยังเจ้าซื้อหยัง
สบายดีนะแม่
เจ้าซื้อหยังล่ะ
สบายดีกล้องนะแม่เร็ว
สบายดีกันอยากกินขนมน่ะ
สบายดี
โอ้ย
สบายดีใส่บอกคนนี้แม่
บ่ได้ คนบ่เข้ากล้องแค่เถื่อ
อืมกี่เคยเข้าอยู่กล้องเลยลืมได้บริถ่ายเติมน่ะ
โลห้า
อืม
ไม่มันเหียค่ะ
ลูกคนบ้านห้วยม่วงอันนี้
อืมร้านว่าง
สุดกินสุดกิน
ร้านร้าน
เออเพิ่นมาลินอยู่เพื่อนนี่
อืม
อืม
เออเจะพ่อจะมาเล่นไปเล่นมาเขาว่าอยู่
ไอ้โจ้เขาร้านค้าเขาจักเบิดนี่เขาบ่ร้านค้าก็บ่ฮู้
อืมเพิ่นว่า
เออขนมยังบ่กินเลยนะ
อี อี
มันคือข่าวเนาะ
ยิ้มไปพอมึงเบิ่งไว้ไว้
ขาวกระดกกระดอ
ยิ้มไปพอกับแม่มึงเบิ่งไว้
แดงขาวผัดขาวแดงแดงๆซะเนาะ
แม่ขาวบ่ขาวมัน
ขาวแดงแดงๆซะหายซะเนาะหายซะเนาะเอาอีหลานเนาะ
เฮ้ยอะ
บ่มันโว้ยคนบ่ได้ดำเนี่ยมันลูกเนาะโอ้ยขาวเนาะแม่ก็ขาวอีกบาด
คือพ่อคือแม่นั่นนี่พ่อก็คือแม่ก็คือเนาะ
อืม เนาะคันแม่พอเขาแม่ขาวออกมาดำตะโกนผมลูกมีโก้เลยนะครับเนาะ
อืมเจ้านั่นยันนิโกอยู่เนาะ
เอาละพี่น้อง
มันจะมีพอแล้วเนาะ
คลิปนี้ก็สมมาพากรนะพี่น้องเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าได้อพี่น้องเด้อจะดีมีแห้งกับสุขทุกคนพี่น้อง
คิดพอแล้ว พอแล้วอย่าเนาะ
สบายดี
เนี่ยคนลาวแดง
สบายดีลูกบ๊ายบายเว้ย
บ๊ายบาย
คนธรรมดาออกมาเป็นลูก
บ๊ายบายปะลุงบ๊ายบายปะลุ
ลูกเผือกแดงมีลูกกี่ไม่รู้
ง
สามคนลูกเราเป็นเผือกเว้ย
อย่าๆไปกินนมกันเด้อปะลุง
อื
เนี่ยเบิ่งอยู่เนี่ย
อืม
ม
ซื่ออยู่เนาะ
ที่เขาไปถ่ายมันคนธรรมดาเขาแต่ลูกเป็นเผือก
บ่หายเนาะ
อื
อืม
ม
คันนิโกนี่สงสัยลูกเจ้าอยู่คันนิโก
ลูกเป็นฝรั่งเบิด.